กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายธีรชาติปางวิรุณรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานที่เคารพครับปัญหาน้ำท่วม ปัญหาทุกอุทกภัย ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นซ้ำซากในประเทศไทย มาเป็นเวลาช้านาน แม้ว่ารัฐบาลที่ผ่านมาหลายๆรัฐบาล จะได้พยายามที่จะแก้ไข แต่ว่าปัญหาเหล่านี้ก็ไม่ได้บรรเทาเบาบางลง ผมเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพร ต้องกราบเรียนท่านประธานว่าในอดีตนั้น อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรประสบปัญหาน้ำท่วมมาโดยตลอด แต่ได้รับพระบารมีจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านได้มีพระราชดำริให้สร้างคลองหัววังพนังตัก จนกระทั่งวันนี้พี่น้องในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรและ ละแวกใกล้เคียง ได้รับประโยชน์ จากโครงการพระราชดำริคลองหัววังพนังตักน้ำไม่ท่วมที่จังหวัดชุมพรแล้ว แต่ท่านประธานที่เคารพครับ จังหวัดชุมพรยังมีอีกหนึ่งอำเภอซึ่งถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่ เป็นอันดับสองรองจากอำเภอเมืองคืออำเภอหลังสวนบ้านผม ปัญหาอุทกภัยก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาปัญหาน้ำท่วมก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ขณะนี้เนี่ย ยังไม่มีความคืบหน้าของหน่วยงานรัฐบาล ของส่วนราชการใด ที่จะสามารถอธิบายหรือชี้แจงได้ว่า จะแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากที่อำเภอหลังสวนได้อย่างไรบ้าง พื้นที่อำเภอหลังสวนหลายตำบลได้แก่ตำบลพ้อแดง ตำบลนาพญา ตำบลบ้านควรและตำบลบางมะพร้าวหรือตำบลอื่นของจังหวัดชุมพร ประสบปัญหาน้ำท่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูมรสุม เนื่องจากมีอาณาเขตติดต่ออ่าวไทย มีฝนตกเป็นปริมาณมาก ก่อให้เกิดปัญหาน้ำหลากเฉียบพลัน จากพื้นที่สูง สู่ที่ราบซึ่งเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัย และเป็นที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังประสบปัญหาดินไหล พื้นดินทรุดตัวและดินถล่ม ซึ่งปัญหาเหล่านี้ได้เกิดขึ้นเป็นเวลายาวนานหลายครั้ง จนกลายเป็นปัญหาอุทกภัยซ้ำซาก ประชาชนในเขตอำเภอหลังสวนจึงได้มีการทำประชาคม เพื่อหามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยได้จัดทำโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำคลองหลังสวน เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงขอเรียนถามว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีนโยบายสนับสนุนโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำคลองหลังสวนหรือไม่อย่างไร ขอทราบรายละเอียดครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายศิริวัฒน์ ขจรประสาท สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตรพรรคชาติไทยพัฒนาท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้มาตอบกระทู้ของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับท่านสสธีรชาติปางวิรุณรัตน์นะครับต่อข้อสอบถามของท่านสมาชิกนะครับถึงแนวทางในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นที่ อำเภอหลังสวนนะครับซึ่ง จากสภาพ ของภูมิประเทศที่มีความลาดชันอย่างที่ท่านสมาชิกท่านได้เรียนไปแล้วนะครับว่าจะมีฝนตกทำให้กระแสน้ำไหลเร็วนะครับทำให้ ลำห้วยลำคลองที่มีขนาดเล็กและคดเคี้ยวนั้นก็ไม่สามารถที่จะ รองรับน้ำที่มีจำนวนมากได้นะครับ ไม่สามารถที่จะระบายน้ำออกสู่ทะเลได้ทันทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในบริเวณพื้นที่ตอนปลายของอำเภอหลังสวนเพราะฉะนั้นจากการศึกษา จะทำแผนพัฒนาลุ่มน้ำของจังหวัดชุมพร พบว่าการบรรเทาปัญหาอุทกภัยในรอบการเกิดซ้ำ 25 ปีนั้น จะต้องดำเนินกิจกรรมต่างๆเช่นก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ขยายลำคลองธรรมชาติขุดคลองผันน้ำออกสู่อ่าวไทยซึ่งจะต้องดำเนินการศึกษาเพื่อนำสู่การออกแบบและก่อสร้างสำหรับการแก้ไขปัญหาของ ราษฎรในพื้นที่ของอำเภอหลังสวนนั้น จะสามารถบริหารจัดการน้ำโดยลดปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร โดยที่ใช้ศักยภาพที่มีอยู่เอามาใช้ให้ได้อย่างเต็มที่นะครับกรมชลประทานจึงได้พิจารณาดำเนินโครงการศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมการบรรเทาอุทกภัยและพัฒนาแหล่งน้ำอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร โดยที่มีสาระสำคัญก็คือ 1. จัดทำรายงานความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมพัฒนาแหล่งน้ำอำเภอหลังสวน 2. พัฒนาบริหารจัดการน้ำและบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ต้นน้ำตอนบน 3. แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่เสร็จด้านท้ายน้ำพร้อมทั้งดำเนินการในเรื่องของการมีส่วนร่วมจึงเรียนมาเพื่อให้ท่านสมาชิกได้ทราบเพื่อความสบายใจครับ
เชิญท่านธีชาติคำถามสุดท้ายครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายธีรชาติปางวิรุณรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยศิริวัฒน์นะครับที่ท่านกรุณาชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้นให้ได้รับทราบ แต่ว่าผมต้องถามท่านรัฐมนตรีต่อไปว่า ขณะนี้เนี่ยความคืบหน้า ในการดำเนินการเนี่ย ยังไม่ได้รับทราบเลยว่าศึกษาเสร็จแล้วหรือยัง ได้มีการตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้ อย่างไร ทำเหมือนกับคลองหัววังพนังตักที่จังหวัดชุมพรหรือไม่ และติดขัดปัญหาอย่างไรบ้างจึงขอถามต่อว่า ถ้าหากมีการพิจารณาและดำเนินการจัดสรรงบประมาณโครงการดังกล่าวแล้วเนี่ย ท่านจะดำเนินการได้ในปีงบประมาณใดและขอทราบรายละเอียดครับ
เชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายศิริวัฒน์ ขจรประสาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับต่อข้อซักถามของท่านสมาชิกนะครับขอเรียนเพื่อความสบายใจอย่างนี้นะครับว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานได้พิจารณาจัดทำแผนดำเนินโครงการศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมการบรรเทาทุกขภัยและพัฒนาแหล่งน้ำอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับโดยที่การว่าจ้างศึกษาระยะเวลาดำเนิน การประมาณ600วัน วงเงิน งบประมาณประมาณ50ล้านบาทเพื่อที่จะนำผลศึกษาไปดำเนินในกิจกรรมต่างๆโดยที่ขออนุญาตเรียนในสาระสำคัญในรายการที่สำคัญคร่าวๆอย่างนี้นะครับว่า1คือขุดลอกคลองหลังสวนที่ มีความสามารถระบายน้ำได้ ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับจาก2 ถึง 10ในรอบปีนะครับกลายเป็นในรอบ25ปี สามารถที่จะระบายน้ำได้นะครับ2ขุดคลองผันน้ำจากคลองหลังสวนฝั่งขวาพร้อมทั้งก่อสร้างอาคารควบคุมระบาย น้ำคลองจำนวน1แห่งนะครับ3ปรับปรุงคลองธรรมชาติเดิมนะครับการขุดคลองผันน้ำเพิ่มเติมผ่านคลองกกคลองหนองน้ำขาวคลองบางกาลงสู่ทะเลต่อไป 4ปรับปรุงคลองหลังสวนจากถนนหมายเลข41นะครับผ่านตัวอำเภอหลังสวนผ่านทางรถไฟครับ5ขุดคลองผันน้ำจากคลองหลังสวนฝั่งซ้ายพร้อมทั้งก่อสร้างอาคารควบคุมการระบายน้ำกลางคลองจำนวน1แห่งนะครับ6ปรับปรุงคลองกกซึ่งเป็นคลองธรรมชาติที่มีต้นกำเนิดจากเขาน้ำดำและเขาลุ่มเพื่อระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก7ปรับปรุงคลองน้ำขาวซึ่งเป็นคลองธรรมชาติที่มีลำน้ำสาขา2สายนะครับคือคลองสังและห้วยตำเสาครับ8ปรับปรุงคลองสังซึ่งเป็นคลองธรรมชาติ9ปรับปรุง ห้วยตำเสาซึ่งเป็นคลองธรรมชาติ ซึ่งเรียนกับท่านสมาชิกเพื่อความสบายใจอย่างนี้นะครับว่าการว่าจ้างศึกษานั้นจะต้องดำเนินการภายในวันที่7มิถุนายน 2556 นี้ตามสัญญาเมื่อมีการดำเนินการในการศึกษาแล้วนะครับก็คงจะได้มีการดำเนินการตามโครงการต่างๆต่อไปครับ
ครับ